หนึ่งสองสามความรักในมุมมองของพี่ความรักคืออะไรคะ
เป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนครับ
เออ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขค่ะไม่ทะเลาะกัน
เรา แบบเรามองใครสักคนแล้วเรามีความสุขแบบว่าอยากจะให้อยากจะ มีความสุขไปด้วยกันกับเขาหรือว่าแบบว่าเสียสละอะไรอย่างเงี้ย
ความรักคือ การให้ค่ะแล้วก็แบบว่าแต่ว่าต้องให้กันแบบเหมือนทั้งสองฝ่ายค่ะไม่ใช่แบบว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
รักเกิดจากการกระทำ ต่อสิ่งที่ดีๆต่อกันครับ
คือรักกันเข้าใจกัน เสมอต้นเสมอปลายค่ะ
น่าจะความเข้าใจกันค่ะความเข้าใจแล้วก็เหมือนถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอยากให้เราช่วยเหลืออะไรเราก็ช่วยเหลือกันและกันประมาณนี้ค่ะ
ความรักของป้าเพนเป็นการให้ไง
คิดว่าเรามีสิทธิ์เลือกในความรักได้ไหมคะ
ได้ครับ
มีค่ะคิดว่ามีสิทธิ์เลือกค่ะ
มีสิทธิ์
ได้ไหมได้
ได้
คิดว่าได้นะเพราะว่าเราน่าจะเลือกอะไรที่แบบสบายใจให้กับตัวเองได้ว่าแบบเอ้ยแบบนี้เราโอเคหรือไม่โอเคอย่างเงี้ย
ป้าเพนคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์เลือกในความรักได้ลูก
วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด ที่วัดป่าเลไลยวรวิหาร จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่ซึ่งเรื่องราวของวันทองเริ่มต้นขึ้น
เรื่องวัดป่ามันก็มีอยู่แค่ว่ามาเรียนหนังสือ เป็นสามเณร แล้วก็ศึกษาในการเทศมหาชาติแหล่ จากการกล่าวอ้างในเรื่องของวรรณคดี นะครับมีเรื่องของเทศมหาชาตินั่นเองแล้วก็ ตัววัดป่าก็จะมีกล่าวก็เฉพาะขัวตะจูแค่นั้น
ทำไมภาพจิตรกรรมขุนช้างขุนแผนถึงแบบมาอยู่วัดป่าเลไลอะไรเงี้ยค่ะ
วัดป่าเลไลเนี่ยเป็นวัดที่ เป็นวัดโบราณเก่าแก่ของสุพรรณบุรีถ้ามีศาสตร์เดือน10หรือเทศมหาชาติเนี่ยต้องมาวัดป่าหมดเลย ในส่วนจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยปกติท่านเจ้าคุณฉลองเนี่ยนะท่านจะ ปกติพุทธธรรมเนี่ยเรื่องของประวัติพุทธศาสนาเนี่ยจะอยู่ในโบสถ์ใช่ไหมล่ะที่วาดอยู่ที่ระเบียงคดวัดป่าเลไลเนี่ยท่านก็เลยว่าเรื่องขุนช้างขุนแผนซะ มันทั้งหมดขุนช้างขุนแผนเนี่ยมีทั้งหมด43ตอนท่านวาดทั้งหมด60ภาพไปดูได้มีกงมีกรให้เรียบร้อยเลยนะ
ความรักของวันทองกับผู้ชายสองคนอย่างเงี้ยใช่ป่ะความรัก หน้าที่ บทบาททางสังคมอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนกับเขาไม่คิดว่าเขามีสิทธิ์จะเลือกอะ จะว่าสองใจมันก็คงไม่ ดูแล้วก็คงไม่อย่างนั้นอะพบว่าวรรณคดีอะมันถูกแต่งขึ้นมาเยอะมากแต่เรื่องเนี้ย มันเกิด ประโยคที่เรียกว่าวันทองสองใจขึ้นมาเนี่ย มีการเปรียบเทียบจะไม่รู้นะมันเริ่มการเปรียบเทียบตั้งแต่ยุคไหนไม่รู้แหละ แต่อย่างน้อยมันเกิดประโยคนี้ขึ้นมาเนี่ยนะและเป็นที่รับรู้กัน จากรุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นแสดงว่า สังคมมีส่วนอย่างสำคัญในการเผยแพร่ความคิด และประโยคเช่นนี้ขึ้นมา ถ้าวันทองอยู่ในยุคปัจจุบันน่ะเขาก็อาจจะเริ่มต้นอีกแบบ หรือ พอถูกให้ แต่งงานกับขุนช้างอาจจะไม่ได้แต่งก็ได้ถ้าวันทองจะดื้อเอาง่ายๆใช่ป่ะถ้าวันทองเป็นคนในยุคปัจจุบันก็อาจจะแบบไม่ยอมแม่ก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ยอม อาจจะหนี ไปสร้างสถานะตัวเองใหม่หรือหนีไปกับขุนแผนหรืออะไรมากกว่านี้ก็ได้อะน่าจะมี ช้อยได้มากกว่าไปสู่จุดจบตรงนั้นนะ
ช้างขุนแผนเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แต่ง คราวเดียวเหมือนสือ ที่เรารู้จักใช่ป่ะเพราะว่ามันมีทั้งหมดตั้ง40กว่าตอน แล้วก็ ผู้เขียนก็หลายคน แล้วระยะเวลาที่แต่ง ก็หลายระยะเวลา อย่าง setting เนี่ยเป็นอยุธยาอยู่ป่ะ แต่การประพันธ์เนี่ยเป็น รัตนโกสินทร์ด้วยแต่คนก็อ้างว่ามันมีโครงเรื่องที่มาจาก สมัยอยุธยา แต่การประพันธ์เนี่ยแน่ๆเลยคือแบบ มาจนถึง สมัยหลังๆไม่ใช่แค่ร.2นะ ถ้าผมที่อ่านตัวบทผมว่ามันไม่ใช่นะ ใครบอกว่าความสัมพันธ์เชิงชู้สาวมันจะต้องมีแต่ความรักอย่างเดียว มันมีทั้งความโกรธความเกลียดความหึง ความโกรธ ความขี้ขลาดลังเล ใช่ป่ะ แบบ ถ้าคุณไปดูในตัวบทมันไม่เป็นแบบที่ เราตีความแบบเชิงเดี่ยวอะอย่างเช่น ขุนแผนเนี่ย บางตอนก็คือ รักเคซี่นางพิมพ์บางตอนก็คือ ยอมรับไปแล้วว่าแบบ เป็นมีผัวใหม่แล้วต่อให้แบบคนก็บอกว่าฉากที่ อะไรอะฉุดไปแล้วไปอยู่ป่ากันแล้วแบบ มีฉากเข้าพระเข้านางที่ เซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่นั่นมันก็คือเป็นตอนนั้นน่ะแต่ถ้าดูตัวแรงจูงใจในการ ไปฉุด นางวันทองนี่คือความโกรธขุนช้างนะ นั้น ผมบอกมัน การตีความแบบสมัยใหม่ที่ดึงออกมาแบบ เป็นให้มันมี concept อะมันไม่ได้ สะท้อนตัวบท จริงๆ ในเมื่อ ใครๆก็ต้องบังคับให้เขาเลือกเขาไม่เลือกดีกว่า บังคับก็ไม่อะไรถึงให้เลือกก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดีเลย หมายถึงว่าการเลือกก็จำกัดจนคนอื่นอีกทีก็คือแบบ ชีวิตก็ต้องอยู่กับผู้ชายคนใดคนหนึ่ง สักคนหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าผมถาม คนจะไปตีความกันว่าทำไม วันทองถึงไม่เลือกใครใช่ไหมแต่ว่าการตีความแบบนั้นก็เป็นการตีความบนฐานของ จิตวิทยาเนี่ย ถ้าถามผมก็อาจจะไม่ work มากสำหรับการตีความวรรณกรรม แบบนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันก็จะไม่ได้มีแบบ ก็แล้วแต่บางคนอาจจะตีความเชิงจิตวิทยาแต่ผมตีความ เชิง สัญลักษณ์มากกว่าว่าแบบว่าการไม่เลือกสำหรับผมถ้าดู นางวันทองตั้งแต่ต้นจนถึงเสียชีวิตใช่ไหม การที่เขาไม่เลือกใคร เป็นการที่เขาได้เลือก มากที่สุด จะใช้เสรีภาพในการเลือก มากที่สุดแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือ มันก็อย่างที่เราเห็นนะก็คือ